ช่างปรีชาปาเก้ รับงานปูพื้นไม้ปาเก้ รับงานขัดพื้นไม้ปาเก้ทาเคลือบโพลียูรีเทน บริการงานขัดด้วยเครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่น ที่สามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซ่อมแซมพื้นไม้ปาเก้หลุดล่อน รับซ่อมพื้นปาเก้โกง
ทุกชนิด ทุกขนาด
ดำเนินงานโดย
ช่างปรีชา
ช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะรายละเอียดเพิ่มเติม ช่างปรีชาปาเก้ให้บริการรับงานปูพื้นไม้ปาเก้ ขัดพื้นไม้ปาเก้ทาเคลือบโพลียูรีเทน ซ่อมแซมพื้นไม้ปาเก้หลุดล่อนซ่อมพื้นปาเก้โกใช้เครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่นสามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง
โดย ที่
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด แปด ที่สำนักงานร้านช่างปรีชาปาเก้ เลขที่ หนึ่งศูนย์เก้าทับสามแปดแปด หมู่ หนึ่ง หมู่บ้าน ธัญพฤกษ์ถนนรังสิตนครนายก ตำบลลำผักกูด อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์